สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ธันวานะครับ ใกล้สิ้นปีใหม่แล้วนะครับ ก็มีลูกค้าทางไกลนะครับ ผมได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องดีเซลคาวาม่านะครับ นี่ครับคาวาม่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้า New Plus นะครับ เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ ถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ยังไม่รวมส่งนะครับ ยังไม่รวมของแถมต่างๆนะครับ ส่งลูกค้าอำเภอศรีประจันนะครับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เดี๋ยวแกะเครื่องกันเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ อำเภอศรีประจันไปรษณีย์ ส่งไปรษณีย์นะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง ไปรษณีย์เอ่อไม่หยุดนะครับ ไม่มีปิดนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ เปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวันทำการนะครับ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ ผม ปีใหม่ไม่ได้ปิดนะครับ นี่นะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ แกะกล่องเลยนะครับ นี่ครับ ด้านในก็จะมีแถม เครื่องมือนะครับ ประแจ นะครับ เครื่องมือประแจนะครับ เครื่องมือต่างๆ ไขควงอะไรอย่างเงี้ยครับ ปลายถ้อยเสียนะครับมาให้ สมุดรับประกันนะครับ รับประกันสองปีเต็มนะครับ ตัวนี้ สองปีเต็มเลย ตัวนี้ก็ นี่ครับ รับประกันสองปีนะครับ ผลิตประกอบที่ประเทศไทยนะครับผม Made in Thailand นะครับ ไทยแลนด์ ครับ มีเบอร์ service ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เวลาเครื่องยนต์มีปัญหาก็โทรเข้าสองเบอร์นี้นะครับ หรือว่าโทรหาทางร้านก็ได้นะครับ โทรหาทางร้านก่อนก็ได้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาเครื่องออกมาครับ ลูกค้าก็ให้ลองเครื่องไปเลยนะครับผม อ่า ก็ของแถมก็ลูกค้าก็ซื้อเพิ่มนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องก็ราคาสามร้อยบาทนะครับ น้ำมันเครื่อง ปกติจะขายอยู่ที่ราคา สามหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย รวมจัดส่งนะครับผม นี่นะครับ ออกมาแล้ว เครื่องยนต์ก็จะห่อซีลแพ็คมาอย่างดีนะครับ ตัวนี้ กัน กันรอยนะครับ วันนี้ก็จัดส่งให้ลูกค้าสองเครื่องนะครับ มี ตัวนี้นะครับมือหมุนแล้วก็อีกเครื่องหนึ่งเป็นติดไดสตาร์ทนะครับสิบห้าแรง ก็ส่งลูกค้า อำเภอเชียงรายนะครับ อีกเครื่องหนึ่งเอ้ยจังหวัดเชียงรายนะครับ อำเภออะไรนะพญาเมงรายนะครับ อีกเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวก็มาแกะ ลองเครื่องกันนะครับเอ้ยลองเติมน้ำมันเครื่อง นะครับ น้ำน้ำมันดีเซลนะครับ อีกไม่กี่วันอีกก็ปีใหม่นะครับผม นี่ครับโอ้ออกมาอย่างสวยครับ สีสันสดใสครับ ครับ ร้อยสิบห้านิวพัสนะครับ เครื่องยนต์มีมอกรับรองครับ มอกรับรองนะครับ ผ่านมาตรฐานนะครับผม น้ำมันเครื่องเราไม่เติม สองจุดห้า ลิตรนะครับนี่ครับ เขียนไว้เลย เฮ้ย ห่วย <laughs> ใส่ผิดอันไม่ได้
มีอยู่น้ำมันบ่มี
อ่า อ่าอย่าลงกวยอย่าลงกวย คืนนอนดึกอยู่อ่ะ
บ่
เปียกอยู่อ่ะไอ้
ร้านแกงที่เจอครับเรียน
มานอนบ่ดึกดอกซอดแจ้ง นี่ครับเติมน้ำมันเครื่องครับ ก็จะเติมประมาณ สองจุดห้า ลิตรนะครับ ตามที่เครื่องเขากำหนดไว้ให้ครับ ลูกค้าก็ ทางร้านจะไม่ได้เติมใส่กรองอากาศด้านหลังให้นะครับกรองอากาศตรงนี้ นะครับ ลูกค้าไปเติมเองอยู่ที่ บ้านลูกค้านะครับทางร้านจะเอาน้ำมันเครื่องใส่ไว้ในลังให้นะครับผม เพราะว่าเวลาขนส่งทางไปรษณีย์กลัวน้ำมันเครื่องจะหกออกมาได้นะครับ หกหรือไหลออกมาได้ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ ลูกค้าบางท่านก็ ยังสงสัยนะครับว่า เป็นเครื่องมือสองหรือเปล่าครับ เครื่องมือหนึ่งแน่นอนนะครับ ร้านเราขายเฉพาะเครื่องยนต์มือหนึ่งนะครับ ครับเติมผงกันสนิมครับ เติมน้ำนะครับทีนี้ สุดแล้ว เติมน้ำมัน ดีเซลนะครับ บี เจ็ด ไล่ไปไหนเลยนะเครื่องทางอยู่บ่
เดินทางพอดี
เดี๋ยวจะลองให้ลูกค้าประมาณครึ่งถังนะครับผม เครื่องนี้จัดส่งลูกค้าอำเภอศรีประจันนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม สุพรรณบุรี ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางทั้งหมดนะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ ไม่รวมจัดส่งนะครับ ไม่รวมของแถม ค่าส่งประมาณ พันห้าร้อย นะครับ เครื่องนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ค่าจัดส่ง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาของไปตั้งข้างนอกกันบัดเดี๋ยวลองเครื่องให้ดี รีวิวให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ สิบห้าแรง New Plus นะครับ เครื่อง Direct นะครับนี่ Direct Injection นะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็เป็น อ่าจะออกมาพร้อมกับไฟหรี่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟ ไฟหรี่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับ คาวาม่านะครับ ดีเซลคาวาม่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า New Plus นะครับ คาวาม่านี้ก็มีหลายโฉมนะครับ ถ้าเป็นรุ่น อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่น New Plus ถ้าเป็น รุ่นพัดธรรมดาเนี่ยก็จะหน้าตาอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าอีกอีก อีกแบบหนึ่งก็จะเก่าไปเลยนะครับ รุ่นหนึ่ง อันนี้รุ่นใหม่สุดแล้วครับ ชาร์จติดง่ายนะครับ เดี๋ยวเฝ้าเล็งได้ป่ะ เล็งกลางๆก่อน ไฟหน้านะครับ เล็งเลยว่า ดับเลย ครับก็ลองเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จัดแพ็คเข้าลังครับทีนี้ เตรียมส่งลูกค้าอำเภอศรีประจัน นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ราคาโปรโมชั่นนะครับถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับเหลืออีกไม่กี่วัน สองสามวันนะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทอ่าไม่รวมส่งนะครับ อ่าไม่รวม ของแถมต่างๆนะครับผม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ราคานี้ รุ่นมือหมุนนะครับ สิบห้าแรง ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับผม ฝากกดติดตามในเพจเพจ Facebook นะครับกงจักรการเกษตรแล้วก็ เอ่อ YouTube นะครับกงจักรการเกษตรนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ